สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ วันนี้จีนขออนุญาตคิดจากตัวปิดเช้านะครับ พอดีช่วงเที่ยงน่าจะไม่มีเวลาพอดีต้องไปทำธุระครับ ก็เลยไม่ได้เฝ้าตัวเปิดบ่าย คิดจากตัวปิดเช้านะครับไงก็เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะเมื่อเช้ายังเดสมอลเล่ยังไม่มาเลยสำหรับจีนครับ ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ใครชอบแนวทางนะครับ กดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ อันที่สำคัญครับเป็นแนวทางพิจารณาดีๆก่อนตามนะครับ เมื่อเช้า 26919 ครับ 10 แต้ม 6996 สัญญาณเบิ้ลตองนะน่าจะเบิ้ลนะครับ ถามว่าทำไมถึงสัญญาณเบิ้ลตองเอาง่ายคือถ้าทุกครั้งที่คุณเล่นเบิ้ลคุณต้องติดตองไว้ด้วยเนาะ บ่ายนี้เด่นสุด 4 ครับขารุดขาวิ่งจะ 4 ครับขารุดขาวิ่งจะ 4 นะครับ 4 อะไรดี 6424 ครับ 6424 แล้วก็ 8404 ครับ 44อ่าฮะ44 มันจะคู่กับ 44 บนล่างครับ แล้วก็ 94 จะคู่กับ 94 บนล่างนะครับ100มัด 9 ครับ จากตัวปิดเมื่อเช้า 9 บนล่างอาจจะเหลือเนาะอาจจะเหลือ ก็ใส่ 109 เข้าไปครับ มัด 9 เข้าไป หรือถ้า 9 จะยังอยู่ <laughs> ถ้า 9 อยู่สลับบนล่างน่าจะเป็น 0969 ผมว่านะถ้าเป็น 0969 ก็เป็น 964 924 984 904 994 944 ครับสำหรับจีนบ่ายก็จะค้างที่ เที่ยงขอประทานโทษครับ 15 นาฬิกา14 นาฬิกา 13 นาฬิกา57 นาที แล้วก็ดีที่ 14 นาฬิกาตรง อาทิตย์ที่แล้วเด่นไปค้างผมจำได้ดีอาทิตย์ที่แล้วเด่นไปค้างทะลึ่งไปอยู่ค้างน่าจริงๆมันน่าจริงๆ1771 ใช่ไหมเมื่อเช้าครั้งที่แล้วใช่1771ไปอยู่ค้างท้าย1ท้าย7โอเคครับยังไงขอให้ปิดเลยแล้วกันเนาะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับสำหรับจีน หุ้นบ่ายไม่มีนะหางเสียงไม่มีนะเจออีกที3นัดแล้วก็ดาวโจนส์ครับสวัสดีสวีดัสครับ